ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีเด็กอายุแค่ 16 ปี สามารถระดมทุนได้เป็น 10 ล้านบาท เพื่อจะสร้างบริษัท AI ของตัวเอง ฟังดูเหมือนพล็อตหนังเลยใช่ไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเด็กหนุ่มคนนี้กันครับ Toby Brown คนที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ในโลกเทคโนโลยี
ดูตัวเลขบนจอนี่สิครับ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และที่มันน่าทึ่งก็คือว่า เงินจำนวนมหาศาลก้อนนี้ไม่ได้มาจากนักธุรกิจที่ไหนเลยนะครับ แต่มาจากเด็กหนุ่มวัย 16 ปีคนหนึ่งจากลอนดอน ที่มีความฝันจะไปสร้างสตาร์ทอัพด้าน AI ในใจกลางซิลิคอนแวลลีย์ คำถามก็คือ Toby Brown คือใคร แล้วเขาทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันแน่
เอาละครับ เพื่อจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเขากันก่อน การเป็นโปรแกรมเมอร์ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ คือเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยาวนานกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
โอ้โห ลองดูเส้นทางของเขาสิครับ คือมันไม่ธรรมดาเลยนะ เริ่มเขียนโค้ดตั้งแต่ 7 ขวบด้วย Raspberry Pi พออายุ 10 ขวบ ก็ประกอบคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของตัวเองได้แล้ว อายุ 12 ก็ทำโปรเจกต์ที่เขาเรียกว่าสตาร์ทอัพจำลอง เป็นเครื่องมือสร้างเว็บไซต์ แล้วที่พีคสุดๆ เลยก็คือตอนอายุ 13 ได้เป็นผู้นำที่อายุน้อยที่สุดของ Hack Club ซึ่งเป็นคอมมูนิตี้ของนักเขียนโค้ดรุ่นเยาว์ระดับโลกเลยนะครับ คือพรสวรรค์กับความอยากรู้อยากเห็นของเขานี่มันพุ่งไปเร็วมากๆเลย แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ตัวเขาเองกลับบอกว่าตัวเองเป็นแค่นักเรียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนเขาจริง ๆ ไม่ใช่เกรดในห้องเรียน แต่เป็นความสงสัยใคร่รู้ล้วนๆ นี่แหละครับคือตัวตนของเขาเลย คนที่ชอบลงมือทำชอบเรียนรู้ด้วยตัวเองมากกว่ารอให้ใครมาสอน
แล้วไอเดียอะไรล่ะที่มันเจ๋งขนาดที่ดึงดูดเงินทุนมหาศาลขนาดนั้นได้ มาดูกันในส่วนที่ 2 ครับ Beam ไอเดียระดับล้านดอลลาร์ของเขา
Beam คืออะไร ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ มันคือคอนเซปต์ของคอมพิวเตอร์ที่เกิดมาเพื่อ AI โดยเฉพาะเลย ลองจินตนาการถึงระบบปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนด้วย AI เต็มรูปแบบที่คอยจัดการงานดิจิทัลน่าเบื่อๆให้เราแบบอัตโนมัติ อารมณ์เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวสุดฉลาดอยู่ในคอมพิวเตอร์เราตลอดเวลาเลยครับ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ก็นึกถึงงานจุกจิกน่าเบื่อในชีวิตประจำวันของเราสิครับ จัดการอีเมล ดูปฏิทิน จัดไฟล์ จองประชุม หรือแม้กระทั่งหาตั๋วเครื่องบิน Beam จะเข้ามาจัดการงานพวกนี้ให้หมด แต่ทีเด็ดของจริงเลยก็คือ มันสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของเราได้ด้วยผ่านสิ่งที่เรียกว่าบริบทเชิงรุก เพื่อที่จะคาดเดาได้เลยว่าเราต้องการอะไรล่วงหน้า โห สุดยอดไปเลย วิสัยทัศน์ของ Toby นี่ต้องบอกว่าคมคายแล้วก็ทะเยอทะยานมากๆครับ เขาเปรียบเทียบสิ่งที่เขากำลังทำไว้ว่า เรากำลังทำแบบเดียวกับที่ Apple ทำกับ iPhone เลย คือเราเริ่มจากประสบการณ์ของผู้ใช้ก่อน แล้วค่อยย้อนกลับไปสร้างเทคโนโลยีมารองรับคำพูดนี้มันบอกชัดเลยค่ะว่า เขาให้ความสำคัญกับคนใช้มากก่อนเทคโนโลยี
แต่ว่าการจะทำความฝันที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ให้เป็นจริงได้เนี่ย มันก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนเสมอใช่ไหมครับ และนี่คือส่วนที่ 3 การตัดสินใจเลือกเดินในเส้นทางที่แตกต่างออกไป นี่คือทางแยกที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเลยครับ ทางหนึ่งคือเส้นทางปกติ ที่เด็กอายุ 16 ทั่วไปในอังกฤษเขาทำกัน ก็คือสอบ GCSE ให้จบ แล้วก็เรียนต่อไปตามระบบ แต่อีกทางคือทางของ Toby ครับ เขาเลือกที่จะเลื่อนสอบออกไปก่อน ลาออกจากโรงเรียน แล้วก็บินข้ามทวีปไปซานฟรานซิสโก เพื่อสร้างบริษัทของเขาแบบเต็มเวลา เป็นการเดิมพันที่ต้องบอกว่าเสี่ยงสุดๆ แต่ผลตอบแทนมันก็มหาศาลเหมือนกัน และนี่คือคำพูดที่เหมือนเป็นคติประจำใจของเขาเลยครับ จงออกไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น อย่ามัวแต่รอให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่จงเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง มันสรุปตัวตนของเขาได้ดีที่สุดเลยนะ คือเป็นคนที่ไม่เคยรอแต่ลงมือทำเลย แล้วการตัดสินใจที่โคตรจะเสี่ยงของเขา มันให้ผลลัพธ์เป็นยังไง มาดูกันในส่วนที่ 4 ครับ การยอมรับจากซิลิคอนแวลลีย์ ดูรายละเอียดดีลนี้สิครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ เงินทุน 1 ล้านดอลลาร์มาจาก South Park Commons ซึ่งถ้าใครอยู่ในวงการจะรู้ว่านี่คือบริษัทที่เคยลงทุนในสตาร์ทอัพยักษ์ใหญ่อย่าง Anthropic และ Imbu มาแล้ว การที่นักลงทุนระดับนี้เลือกลงทุนในตัว Toby มันคือการการันตีชั้นดีเลยครับว่าเด็กคนนี้มีของจริง แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ การยอมรับมันหลั่งไหลมาจากทุกทางเลยจริง ๆ เขาได้ไปเป็นกรรมการในงาน hackathon ใหญ่ของ Caltech หนังสือพิมพ์ The Times ยกให้เป็นหนึ่งในบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจที่สุดที่อายุต่ำกว่า 30 ปี แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษยังชมว่าเขาคือศูนย์รวมของการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญสุดๆ เลยคือ เขาได้รับวีซ่า O1 ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษมาได้สำเร็จ นี่คือการยอมรับในระดับโลกแล้วครับ ทีนี้เรื่องราวของ Toby เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเด็กอัจฉริยะคนเดียวนะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของปรากฏการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก เรามาดูภาพรวมในส่วนสุดท้ายกันครับ โฉมหน้าใหม่แห่งวงการ AI จริง ๆ แล้ว Toby เป็นแค่ส่วนหนึ่งของคลื่นลูกใหม่ที่กำลังถาโถมเข้ามาในวงการเทคโนโลยีครับ นั่นก็คือเทรนด์ของผู้ก่อตั้งบริษัทที่อายุน้อยลงเรื่อยๆ บางคนเนี่ยยังเรียนมัธยมอยู่เลยด้วยซ้ำ แต่ก็กล้าที่จะลาออกมาเพื่อสร้างบริษัท AI ในซานฟรานซิสโก เรื่องของเขาจึงไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย
แล้วแรงกระเพื่อมนี้มันก็ดังกลับไปถึงบ้านเกิดของเขาที่อังกฤษด้วยนะครับ เรื่องราวความสำเร็จของเขาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจครั้งใหญ่ จนทำให้รัฐบาลต้องเปิดตัวโครงการ Tech First เพื่อผลักดันการศึกษาด้าน AI ด้วยงบประมาณสูงถึง 187 ล้านปอนด์ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยว่า ความสำเร็จของคนคนเดียว มันสามารถกลายเป็นสัญลักษณ์ และจุดประกายอนาคตให้กับทั้งประเทศได้เลย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็เลยทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราได้ขบคิดกันครับว่า นวัตกรระดับโลกคนต่อไป จะถูกสร้างขึ้นจากในห้องเรียน หรือจะถือกำเนิดขึ้นจากในห้องนอนกันแน่ นี่คือคำถามที่เรื่องราวของ Toby Brown ได้ทิ้งไว้ให้พวกเราทุกคน ได้กลับไปคิดต่อ เกี่ยวกับอนาคตของนวัตกรรมและคนรุ่นใหม่ครับ